โดนคนรักเท ทำยังไงไม่ให้เศร้านาน นมัสการพระอาจารย์ค่ะ
อาเจริญพร
ค่ะวันนี้ความหนักใจของคุณผู้ชมน่าจะเป็นเรื่องความรักค่ะ บอกว่าโดนคนรักเทมา จะทำยังไงให้ไม่เศร้านานคะพระอาจารย์
คือเราเศร้าเมื่อใจเราเนี่ยไปอ้อยอิงไปปักหรือไปจมอยู่กับเหตุการณ์ความสูญเสียความพลัดพราก
ค่ะ
คือถ้าเราไม่คิดถึงเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์ แต่ว่าใจก็มักจะหวนคิด และที่เราคิดเพราะเรารู้สึกว่ามันกระทบกับอัตตาของเรา เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าพอ เขาถึงทิ้งเรา หรือไม่เช่นนั้นเราก็โกรธแค้นที่เขาทำเช่นนั้น
อ้าว ก็เราถูกทิ้งเราจะไม่ให้เสียใจเลยเหรอคะพระอาจารย์ เรารักกับเขามาตั้งนาน
ใช่ แต่ว่าความเสียใจส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากการที่เราไป ไปยึดไปคาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นไปตามใจเรา เขาจะต้องอยู่กับเรา อาตมาคิดว่าสิ่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่เกิดจากความสูญเสีย แต่ว่าเกิดจากการที่เรารู้สึก ว่าเราไม่มีคุณค่า เขาถึงทิ้งเราไป ความรู้สึกว่าเราไร้คุณค่าเนี่ยมันทำให้เราเจ็บปวด จะต้องปรับความเห็นของเราสมัยว่า แม้ คนรักจะทิ้งเราไปเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเราไร้ค่า คุณค่าของเราอยู่ที่การกระทำของเราไม่ใช่อยู่ที่สายตาหรือการกระทำของคนอื่น
บางทีหลาย ๆ ครั้งเราจะคิดว่าทำไมเขาถึงทิ้งเรา เราไม่เคยนึกว่าเราไม่มีคุณค่านะคะ เราลืมข้ามคำนี้ไปเลย คิดแต่ว่าทำไมเขาทำอย่างนี้ ทำไมเขาทำอย่างนี้ ทำไมเขาไม่รักษาคำพูด
นั่นเป็นเพราะว่าเรา ไปมีความคาดหวังว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้ ความทุกข์ของคนเราเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับการกระทำของเขาอย่างเดียวแต่มันเกิดขึ้นกับเกิดขึ้นเพราะความคาดหวังของเราด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมแต่กรณีของผู้ที่ถามเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้โกรธแต่เขาเศร้า
ค่ะ ค่ะ
การที่เขาเศร้าเนี่ยอาตมาคิดว่า ส่วนสำคัญในความรู้สึกตัวเองเนี่ยไร้คุณค่า
อ๋อ
นะ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยทิ้งเราไปเนี่ยมันแสดงว่าเราไม่มีคุณค่าพอแต่อาตมาคิดว่า มองในแง่นึงคือว่า เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ก็ได้ อย่าไปคิดว่าการที่เขา จากเราไปเนี่ยมันเป็นความสูญเสีย
ค่ะ
มันอาจจะเป็นโอกาสก็ได้ โอกาสที่เราจะได้พบคนที่ใช่ เราจะได้ เดินหน้านะต่อไป มองในแง่หนึ่ง ก็คือว่าเรามีอิสระมากขึ้นที่จะใช้ชีวิตของเรา
ค่ะ
เรื่องน้อยถึงจะในขณะที่ยังไม่พบคนที่ใช่เราก็มีอิสระที่จะใช้ชีวิตของเรา อย่างที่เราปรารถนา
โอ้โห พอฟังอย่างนี้นี่หายเศร้าได้เลยค่ะพระอาจารย์วันนี้ต้องขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ
อืม อาเจริญพร
เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะ โดนคนรักเทต้องทำยังไงไม่ให้เศร้านาน การที่เรารู้สึกเศร้าอาจจะเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าพอ ซึ่งจริงๆแล้วการที่เราถูกทิ้งไม่ได้แปลว่าเราไร้ค่า ให้เราลองมองว่าการสูญเสียคนรักในครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสให้เราได้พบคนที่ใช่ และมีอิสระในการใช้ชีวิตอย่างที่เราปรารถนาค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าเป็นทุกข์หรือว่าหนักๆอยู่ในใจ แบ่งเบาความหนักของคุณมาให้กับพวกเราได้นะคะ ที่ ไลน์ แอท ศูนย์โมก underscore Bangkok นะคะ รวมไปถึง Facebook หอจดหมายเหตุพุทธทาส และสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ อะไรที่อ้อมช่วยได้ อ้อมยินดีค่ะ